โอกาสของไทยในสงครามการค้า ชู รัสเซียโมเดล ดันสินค้าบริการเจาะจีน ผู้เชี่ยวชาญชูแนวทาง รัสเซียโมเดล ดึงนักท่องเที่ยวจีนกลับไทย สิบ ล้านคนต่อปี พัฒนาสินค้าและบริการสู่แดนมังกร รวมถึงใช้ประโยชน์ บี อาร์ ไอ รับโอกาสการลงทุน ดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน อดีตอัครราชทูต ฝ่ายการพาณิชย์ ณ กรุงปักกิ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านจีนวิเคราะห์ โอกาสหรือวิกฤตใหม่ เศรษฐกิจไทยภายใต้สงครามการค้าสหรัฐจีน ในงานเสวนาโต๊ะกลมของสถาบัน เอฟ เค ไอ ไอ Thailand ว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยถดถอยลงจากเป็นบวกสู่มิติเชิงลบทำให้นักท่องเที่ยวจีนมาไทยลดลงเดือนละกว่า หนึ่งหมื่น คนนับแต่ต้นปี แต่ไทยยังมีโอกาสอยู่มาก ในการกลับไปสู่จุดเดิมของนักท่องเที่ยวปีละ สิบ ล้านคน โดยเราต้องรีแบรนด์ประเทศในสายตาของคนจีน ต้องยึดหลักสร้างข่าวบวกสามข่าวทุกครั้งที่มีข่าวเชิงลบหนึ่งข่าว นั่นหมายความว่าไทยต้องลงทุนกับการสร้างคอนเทนต์สำหรับตลาดจีน เรายังสามารถเรียนลัดจากรัสเซียโมเดลในการพัฒนาตลาดสินค้ารัสเซียในจีน ผ่านออฟไลน์และออนไลน์ ในด้านการค้าช่วงหลายปีที่ผ่านมา สินค้าและบริการของไทยพัฒนาขีดความสามารถแข่งขันน้อยมาก ขณะที่สินค้าและบริการของจีน พัฒนาคุณภาพและแบรนด์อย่างต่อเนื่อง จนทั้งถูกและดี ซึ่งหากเรามองในแง่ของการค้าทวิภาคี เราคงอยากลดการค้ากับจีน เพื่อลดการขาดดุลการค้า แต่เนื้อแท้แล้วหากพิจารณาจากมุมมองของการค้าพหุภาคี การค้ากับจีนอาจช่วยให้ไทยลดการขาดดุลการค้า เพราะการลดการนำเข้าโดยรวม สิ่งสำคัญก็คือไทยต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศ ด้านการลงทุนและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีผลจาก บี อาร์ ไอ Made in China สองพันยี่สิบห้า และสงครามการค้าและเทคโนโลยี การลงทุนของจีนในต่างประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ซึ่งไทยก็เป็นประเทศจุดหมายปลายทางของการลงทุน ไทยจึงควรพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบการศึกษาและระบบราชการ รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมาย และการปราบปรามคอร์รัปชันทั้งระบบนิเวศอย่างจริงจัง เพื่อรองรับการลงทุนจากต่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรม สืบจากข่าวรายงาน